ไปดูความคึกคักนะคะของแวดวงตลาดป้ายโฆษณาและการพิมพ์กันบ้างค่ะ กับนี่เลยค่ะ 3 สุดยอดเทรดโชว์นะคะที่จัดขึ้นพร้อมกันในที่เดียวเลยนะคะคุณเป้
ใช่เป็นงานใหญ่เลยนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะใช่
สามงานที่ว่าเนี่ยบางกอก Ad and Sign Expo 2025 นะครับ เป็นงานแสดงเทคโนโลยีการผลิตป้ายและสื่อนอกบ้านนี่งานแรกนะ งานที่ 2 ที่รวมกันนะฮะบางกอก Digital Textile Print Expo 2025 อันนี้จะเป็นงานแสดงเทคโนโลยีการพิมพ์ ระบบดิจิทัล บนเสื้อผ้าชุดกีฬาและสิ่งทอ ส่วนงานที่ 3 ซึ่งอยู่ในงานเดียวกันครับ คืองานบางกอก Pack and Label Expo 2025 นะครับ เป็นงานแสดงเทคโนโลยีการพิมพ์บรรจุภัณฑ์และฉลากสินค้านะครับ
ใช่ค่ะ โดยบริษัทแกรนด์ มาสเตอร์ เอ็กซิบิชั่นนะคะ ได้จัดงานแสดงเทคโนโลยีและการผลิตสื่อโฆษณานอกบ้านและงานป้ายค่ะ โดยในปีนี้ค่ะมาพร้อมคอนเซปต์ค่ะ Eco Friendly นะคะ มุ่งนำเสนอเทคโนโลยีการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยภายในงานค่ะอัดแน่นด้วยผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมจากผู้แทนจำหน่ายชั้นนำกว่า 80 บริษัทเลยนะคะ ทั้งในและต่างประเทศ พร้อมกิจกรรมเวิร์กช็อปและเวทีเสวนาโดยผู้เชี่ยวชาญค่ะ เพื่ออัปเดตเทรนด์เสริมความรู้พัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ และเปิดโอกาสการสร้างเครือข่ายและจับคู่ทางธุรกิจนะคะ จัดเต็มแบบเข้มข้นนะคะ ตลอด 4 วันเลยค่ะ ตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 9 พฤศจิกายนนี้นะคะ ที่ฮ6ถึง7 Impact เมืองทองธานี และงานนี้นะคะ คาดว่าจะมีผู้เข้าชมเนี่ยไม่ต่ำกว่า 5,000 คนเลยค่ะ และก็มีเม็ดเงินสะพัดนะคะ ไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาท เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
งานวันนี้เป็นการจัดงานที่ชื่อว่า Bangkok Ad and Sign Expo Bangkok Digital Textile Print Expo และ Bangkok Pack and Label Expo ฮะเป็นงานแสดงเทคโนโลยีนวัตกรรมการผลิตสื่อโฆษณางานป้ายนะครับแล้วก็สื่อนอกบ้าน รวมถึงงานการพิมพ์ระบบดิจิทัลของวงการการเมนต์ของการพิมพ์บรรจุภัณฑ์และฉลากสินค้า เพื่อตอบรับตลาดอีคอมเมิร์ซที่เติบโตขึ้นของเมืองไทยไฮไลท์ภายในงานนะครับเป็นการรวบรวมบริษัทตัวแทนจำหน่ายชั้นนำของเมืองไทยนะครับมาจัดแสดงเทคโนโลยีเครื่องพิมพ์ เครื่องจักรวัสดุ รุ่นใหม่ล่าสุดของเมืองไทยนะครับพร้อมโปรโมชั่นดีที่สุดของปีนี้เลยครับ
ก็ทาง TAPDA เองเราได้แบ่งโซนเป็นTAPDA Activity Sign นะครับก็จะแบ่งด้วยกัน 3 โซน โซนที่ 1 จะเป็นการประกวดโครงการ Sign Artway and Sign Content 2025 นะครับโดยการนำนักศึกษาเพาะช่างมาแข่งประกวดการออกแบบ โซนที่ 2 จะเป็นโซนนำผู้ประกอบการร้านป้ายออกแบบนะครับมาแสดงให้กับผู้ประกอบการต่างๆ พร้อมกับเทคนิคการทำป้ายเวอร์ชั่นต่างๆนะครับมาให้กับผู้สนใจได้ดูนะครับ และโซนที่ 3 เราก็จะจัดเป็นเวิร์กช็อปนะครับในการ wrap สติกเกอร์ทำป้าย 3D นะครับของอลูมิเนียมคอมโพสิตแล้วก็เรื่องของไฟ LED ไดดิจิตอลครับ
นี่นะฮะก็ยังมีเวลานะครับ
ค่ะ
วันเสาร์และวันอาทิตย์ก็สามารถไปร่วมงานกันได้นะครับ ที่ Impact เมืองทองธานี Hall 6 และ Hall 7 นะครับ
ค่ะ